สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สิบเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่านะคะวันนี้ติดตามรัฐบาลไทยค่ะสำหรับมื้อวานนี้รัฐบาลอ่าลาวพัฒนาแอดลงคลิปบ่ทันพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้แอดไปเวียงจันทน์ของก็มานะคะมาถึงบ้านกับประมาณช่วงห้าโมง ไอ้โทรหาพระอาจารย์พระอาจารย์เล่าให้สี่สามหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งตรงๆอ่ามี เอฟ ซี นะคะเพิ่นก็ถืกอยู่แล้วก็ถืกสามตัวตรงพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้เพิ่นก็ได้โอนปัจจัยมาร่วมทำบุญ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ติดตามรัฐอ่าบ่ได้ติดตามลาวพัฒนามื้อนี้มาติดตามรัฐบาลไทยงวดมื้อวันที่สิบหกสิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อเอาแนวทางมื้อนี้ของพระอาจารย์วัดป่าสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ่า
ฮะวันนี้มาติดตาม รัฐบาลไทยเนาะค่ะ
รัฐบาลไทย
จ้า เอาก่อนสีรัฐบาลไทยกะอัน เอฟ ซี
อืม
ที่เพิ่นติดตามพระอาจารย์อยู่ตลอดตลอดนั่นแหละค่ะเพิ่นได้โอนปัจจัยมาเมื่อวานเพิ่นมีโชค
อ่า
รัฐบาลออลาวพัฒนา สามตัว
อืม
ตรงตรง
<laughs>
สามตัวตรงตรงๆเมื่อวานนี้เพิ่นประชุมซื่อๆเด้ค่ะถ้าบ่ประชุมเพิ่นสิว่าเพิ่นสิได้หลายกว่านี้อันนี้เพิ่นเลยโอนปัจจัยมานะคะพระอาจารย์คะ ค่ะ
เพราะว่าที่แรก ที่แรกว่าเขียนรถเบอร์บ่คู่ใส่น้ำอีก
อ่า
สี่แปดแปดสี่ว่าเลขมันหลายโพด
โอ้ยเอามันท่านเอาใส่กระถือบนล่างตัวนั้นนะคะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
โอ้เอาเหรอมันมันอีกเส้นอยู่บ่
เออแมนมันออก
โอ้เหรอ
อืม
แมน
มาเลยโอ้เลยบ่เขียนลงนะ
สี่ตัวมันออกตัวใดก็ครับพระอาจารย์
สี่ตัว แปด สี่สามหนึ่ง
แปดสี่สามหนึ่ง
เออ
โอ้ยถ้าเอาลงอีกกับบนล่างเนาะ
เพราะมันมันเลขมันหลายตัวโพดไหม
ค่ะ มันก็บ่หลายดอกเมื่อวานนี่คืออันหาคู่แล้วก็สามตัวคู่หนึ่ง
มันหลายตัวแล้ว เออ
ค่ะ
เลขเลขรัฐบาลไทยเลขรัฐบาลไทยมันได้ ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งอืม ห้าสามหนึ่งค่ะ อ่ายังเป็นเทียนสองเล่มคือเอาบ่คะพระอาจารย์
เออเทียนสองเหลี่ยมมือเก่าอ่ะล่ะ ได้ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งค่ะ
มันล่มคือเก่ามันออกอีกออกสองตัวอีกตัวหนึ่งออกตัวเล็กหนึ่ง
โอ้คือคือเล่มหนึ่งนี่ออกห้าสามอีกเล่มหนึ่งออกหนึ่งบ่คะ
แมน
ค่ะ ขน่อยได้มาหาสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
แล้วบัดสิเฮ็ดเป็นจังไดบัดนี้พระอาจารย์คะ
เฮ็ดให้จับคู่เอาเลย
จับคู่
เอาเฮาเฮาเฮาก็ซื้อสามตัวมาล่ะ
ค่ะ
ห้าสามหนึ่งแล้วเฮาก็ สามหนึ่ง สามห้าไปจังซี่ล่ะ
เออสามหนึ่งสามห้า
อ่าไปทั้งเส้นล่ะถ้าผู้อยากยิงหกประตูก็ยิงจังซี่นะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผู้อยากยิงหกประตูก็ยิง
ค่ะ
มันได้ห้าสามหนึ่งแล้วก็ สามหนึ่งสามห้าไปจังซี่ล่ะ
อ๋อค่ะพระอาจารย์ วันวันหนึ่งมันหาแปดหนึ่งวันนี้ บางบางคนเพิ่นก็จับเอาหนึ่งหาแต่ว่าเพิ่นลืมลดแต้มอีกคู่หนึ่งอะนะ
อืม
ผู้ผู้นี้ละ บัดนี้เพิ่นว่าโอ้เพิ่นรู้แล้ววันนี้เพิ่นสิลดลดแต้มเพิ่นสิลดแต้ม นำเพิ่มแต้มนำว่าซั่นเพิ่นว่า ห้าสามหนึ่งวันนี้
เออห้าสามหนึ่ง ห้าสามหนึ่งแล้วมันได้ซ้ำนี่นะ มันได้ซ้ำนี่ได้
<laughs> ค่ะว่าอาจารย์มันได้ซ้ำนี้เนาะเอาซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะ
เออ เออ เออเลขมันมาหน่อยจังซี่แล้ว
ค่ะ
มันมันบ่แม่นเลขคำนวณ
ค่ะ
ถ้าเลขคำนวณก็ยิ่งยาวไล่ลงมาจังซี่ล่ะ
ค่ะ มันอืมอันนี้มันก็บ่หลายคู่เนาะนี่เนาะ
เออ
ค่ะพระอาจารย์ อืม ห้าสามหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเดี๋ยวไอ้สิไปเขียนสรุปให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเม็ดเดียวมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าจับสองตัวพระอาจารย์เราก็จับให้อยู่ นะคะ อันคุณยายเรา สืบไปแล้วคะ
ถ้าได้ถ้าได้โทรบอกเราอยู่
ท่านได้บอกเราอยู่ติคะ
อ่าถ้าได้บอกเรา
เอ
ถ้าได้โทรบอกเรา
อ ค่ะบางหนึ่งเราเราได้หลายบันไดครับอาจารย์
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่ได้
โอ้บางหนึ่งบ่ได้
เราได้ได้แต่ลอตเตอรี่ว่าซั่น
โอ้บ่ได้อันหนึ่งเราก็ได้อันหนึ่งอยู่เด้อเนาะไปประกาศทุนจังหวัดดอก
ได้ ได้ลอตเตอรี่
ค่ะ
ลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวว่า
เออ
ได้ใบหนึ่งว่าซั่น ได้ใบหนึ่ง
<laughs> ก็ไข่ได้แหละเนาะค่ะ ค่ะไข่อยู่ดอกบ่ขาดทุน ค่ะพระอาจารย์ เอามีซ้ำนี่เนาะค่ะพระอาจารย์มื้อนี้เนาะหาสามหนึ่งนะคะ
อ่าอ่ามีซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นอ่าเราพัฒนากันหน่อยยังค่อยสิตามอีกเทื่อนึงนะคะพระอาจารย์
อ่า อ่าจังตามอีกเทื่อนึง
ได้ได้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุนะคะ
อ่าอ่า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะมื้อนี้พระอาจารย์ให้มาเม็ดเดียวคือหาสามหนึ่งค่ะสิเป็นลักษณะคือจังหวัดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์ก็ตั้งเทียนสองเล่มคือกันงวดนี้ก็ตั้งสองเล่มอ่างวดสำหรับงวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์เราได้เล่มหนึ่งได้หาแปดอีกเล่มหนึ่งได้หนึ่งนะคะ พี่น้องคะ พระอาจารย์เราก็เลยจับมาร่วมกันคือจังงวดนี้ เล่มหนึ่งได้หาสามอีกเล่มหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ พระอาจารย์เลยก็จะมาร่วมกันเป็นห้าสามหนึ่งนะคะบัดนี้ก็เลยตัดออกจากสามตัวกับพระอาจารย์เอาตัดให้สามหนึ่งกับสามห้า นะคะพี่น้องคะบัดนี้แอดมากันให้นะคะเขียนกันไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแนวทางของพระอาจารย์นี่จากถ้าคนที่ติดตามพระอาจารย์แนวทางของพระอาจารย์ตลอดสิรู้ว่าถ้า อ่า บ่ขึ้นแต้มหนึ่งกับลงแต้มหนึ่งมีซ้ำนี่บ่ขึ้นหลายแต้มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็เลยกันให้พ่อแม่พี่น้อง นะคะเอาหาหนึ่ง กับอ่าสามหานี่มากันไว้ก็เลยเป็นหาศูนย์สองหาแล้วก็หกสามหนึ่งนะคะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอ่าลองพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ติดตามแนวทางของพระอาจารย์เราตลอดเนี่ย ให้นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องสิขึ้นคู่ใดสิขึ้นแต้มคู่ใดสิลดแต้มคู่ใดให้พิจารณาเบิ่งแต่ว่าบ่เกินนี้นะคะสำหรับแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะเด้อสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์ วัดป่านะคะรัฐบาลไทยสิมีงวดสิมีคลิปละงวด งวดละคลิปเอ้ยเว้าผิดเว้าโตดเว้าเต็งไปทั่วอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของพระอาจารย์วัดป่าเนี่ยงวดหนึ่งสิมีแค่เทื่อเดียวบ่มีโค้งหนึ่งโค้งสองโค้งสุดท้ายบ่มีนะคะคืองวดละเทื่อเท่านั้นนะคะมื้อนี้แนวทางของพระอาจารย์ค่ะห้าสามหนึ่งค่ะห้าสามหนึ่งเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อห้าสามหนึ่งเม็ดเดียวนะคะอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สิไปพิจารณาหยิบออกเป็นสอง สองตัดออกเป็นสองโตหรือว่าสิไปเพิ่มแต้มลดแต้มคู่ใดก็ให้พิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่า ตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของพระอาจารย์ในชุดนี้ค่ะอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคไปน้ำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ